อยู่กับตูนวรัตน์และกุ้งโสภิตเช่นเคยนะครับท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาวันนี้ติดตามความพร้อมของสนามแข่งที่จังหวัดชลบุรีครับ แล้วก็ประกาศว่าไทยเนี่ยพร้อมเป็นเจ้าภาพซีเกมส์ครั้งที่ สามสิบสาม แล้ว
ไปเลย คว้าชัยชนะ สู้เพื่อเหรียญทอง
นายอรรถกรศิริลัทธยากรรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาเดินทางไปติดตามการเก็บตัวซ้อมของนักกีฬาไทยและสำรวจความพร้อมของจังหวัดชลบุรีนะครับอีกหนึ่งสนามแข่งขันซีเกมส์ครั้งที่ สามสิบสาม โดยมีคณะผู้บริหารจากการกีฬาแห่งประเทศไทยและเจ้าหน้าที่ร่วมเดินทางลงพื้นที่ด้วยครับเริ่มจากการไปชมการซ้อมของนักกีฬาเรือใบที่ศูนย์สมุทรกีฬาดงตาลสัตหีบและที่โอเชียนมารีนายอชท์คลับนาจอมเทียนสัตหีบนะครับท่านรัฐมนตรีก็เปิดเผยว่าศูนย์สมุทรกีฬาที่ใช้แข่งขันเรือใบเนี่ยถือว่ามีความพร้อมแล้วเดี๋ยวจะมีการแข่งขัน Pre ซี Games เป็นการเทสระบบแล้วก็ได้ปรับปรุงอาคารเพื่อรองรับซีเกมโดยเฉพาะนะครับเช่นเดียวกับที่โอเชียนมารีนายอชท์คลับก็พร้อมเช่นกันมั่นใจว่าไทยจะจัดการแข่งขันได้ตามมาตรฐานสากลครับ
ค่ะพร้อมกันนี้นะคะนายอรรถกรท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาพร้อมด้วยคณะก็ได้เดินทางไปสำรวจความพร้อมสนามแข่งขันฟุตบอลหญิงที่ชลบุรีสเตเดียมในตัวอำเภอเมืองชลบุรีมีมหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติวิทยาเขตชลบุรีด้วยนะคะที่เป็นฮับใหญ่จะใช้แข่งขันฟลอร์บอลฟุตบอลหญิงและฮอกกี้กลางแจ้งค่ะรวมไปถึงโรงเรียนกีฬาจังหวัดชลบุรีซึ่งจะใช้จัดการแข่งขันเทคบอลและยกน้ำหนักโดยมีผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรวีรศักดิ์วิสาลาภรณ์อธิการบดีมหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติวิทยาเขตชลบุรีให้การต้อนรับนะคะซึ่งท่านอธิการบดีมหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติค่ะท่านก็บอกว่าทางมกช.พร้อมด้วยเครือข่ายที่เกี่ยวข้องทุกภาคส่วนณตอนนี้ยินดีและพร้อมให้การสนับสนุนทุกทุกด้านเลยค่ะเพื่อหวังจะให้การแข่งขันกีฬาซีเกมส์ในรอบ สิบแปด ปีบนผืนแผ่นดินไทยออกมาได้อย่างสมบูรณ์แบบมากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ค่ะมีเสียงของอธิการบดีมหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติมาฝากค่ะ
ภายในเนี่ยเราเป็นมหาลัยแห่งการกีฬาแห่งชาติ เป็นภารกิจของเราโดยตรงนะครับ ที่ผ่านมาเนี่ยเราเป็นเจ้าภาพร่วมกับทางชลบุรี ทางการกีฬาแห่งประเทศไทย ซึ่งมาแข่งที่เนี่ยเราก็ถือว่าเราเป็นตัวแทนประเทศไทยในการเป็นเจ้าภาพ ความพร้อมของสนามครับ ขณะนี้มีทีมของมนตรีซีเกมเนี่ยเข้ามาตรวจสำรวจสนาม แล้วก็ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาพร้อมกับทีมงานของการกีฬาแห่งประเทศไทย กับสมาคมทั้งห้าสมาคมเนี่ยเข้ามา สำรวจสนามแล้วก็เตรียมความพร้อมเรียบร้อย ดังนั้นอาจจะมีบ้างเล็กๆน้อยๆนะครับ แต่ในรายละเอียดทั้งหมดไม่ว่าความพร้อมเรื่องสนามแข่งขัน เรื่องการจัดการแข่งขัน เรื่องรายละเอียดประกอบเนี่ยมีความพร้อมครับ
ค่ะก็ถือว่าเป็นการประกาศความพร้อมอย่างเต็มที่ในส่วนของมหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาตินะคะ ต้องบอกว่าขอกราบขอบพระคุณไว้ล่วงหน้าเลยสำหรับความเอื้ออนุเคราะห์ต่อทีมข่าวกีฬา เอ็น บี ที ของเราเพราะว่าในช่วงการแข่งขันนะคะ เราก็จะไปขออนุญาตใช้สถานที่แห่งนี้แหละ เพื่อที่จะรองรับแล้วก็ส่งข่าวสำหรับการแข่งขันได้ครอบคลุมนั่นเองค่ะ ต้องขอขอบพระคุณไว้ด้วยนะคะสำหรับจังหวัดชลบุรีเจ้าภาพร่วมในการจัดการแข่งขันกีฬาซีเกมส์ครั้งที่
ครับ
สามสิบสาม จะจัดการแข่งขัน สิบแปด ชนิดกีฬาและ หนึ่ง กีฬาสาธิตค่ะ ส่วนใหญ่ สิบห้า ชนิดกีฬาจัดอยู่ในโซนพื้นที่พัทยาและหาดจอมเทียน นอกจากนั้นยังมีภายในมหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติวิทยาเขตชลบุรี โรงเรียนกีฬาจังหวัดชลบุรี และศูนย์ฝึกกีฬาภาคตะวันออก ร่วมจัดการแข่งขันร่วมเป็นเจ้าภาพด้วยค่ะ